เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆให้คลายความผูกพันในทุกสิ่ง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างๆ แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องเรา ในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ รวมใจของเราไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้นึกถึงบุญทุกบุญ ที่เราทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน มาจนกระทั่ง ถึงปัจจุบันนี้ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่7เป็นดวงบุญใสๆ ใส เหมือนกับเพชร ที่เจรไนแล้ว ไม่มี ตำหนิเลย กลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใส เย็น เหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ให้ดวงบุญใสๆนี้นะ ติดอยู่ในกลางกาย ฐานที่7แล้วก็เอาใจของเรานะ หยุดไปอย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆ ประคองใจ ให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่กลางดวงบุญใสๆนี้นะจ๊ะ ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆ ให้สม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านัก โดยเสียงของคำภาวนา เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ที่ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้ดังออกมา จาก ดวงบุญใสๆนั้นด้วย ซึ่งติดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7นะจ๊ะ บริกรรมภาวนาประคองใจกันไปอย่างเนี้ย อย่าให้ใจเผลอไปคิดเรื่องอื่น พอเผลอแล้วก็ดึงกลับมาใหม่ มาอยู่ตรงเนี้ยกลาง ดวงบุญใสๆ ซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา เรานึกให้มาเป็นบริกรรมนิมิต ที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจของเราจะได้ไม่ซัดส่าย ฟุ้งซ่านไปคิด เรื่องราวอื่นๆ ต่างๆเหล่านั้นที่อยู่ภายนอก เพราะใจเราคุ้นเคย การนึกถึง เรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง การทำมาหากินทำมาค้าขาย ใจเราวนเวียนอยู่ตรงนั้น อยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นจึง ไม่ประสบความสำเร็จในการที่ จะได้พบความสุขที่แท้จริง และความพึงพอใจอันสูงสุดในชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ประคองใจเนี่ย ให้กลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่กลางดวงบุญ ใสๆซึ่งอยู่กลางกายฐานที่7ของเรา แล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาเรื่อยไปเลย สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังอย่างนี้ กี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ไม่คิดเรื่องอะไรเลย พอใจหยุดนิ่งเนี่ย มันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง แล้วก็ใจก็จะไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น หรือบางทีก็เกิดความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไป อยาก หยุดใจ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่กลางกายกลางดวงบุญนี้ เท่านั้น ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังต่อไป แต่ว่าเมื่อใด ใจเราฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เรื่องนอกตัว เราจึงย้อนกลับมาภาวนา สัมมาอรหังอย่างนี้ ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่งแล้วก็ทิ้ง คำภาวนา ไปเองนะจ๊ะ ที่ต้อง รวมใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้เราเป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง ที่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ ท่านหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ ซึ่ง ทำให้ท่านได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ เพราะว่าใจพอหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้ว พอถูกส่วน ใจของท่านก็จะตกศูนย์ ตกศูนย์เหมือนดับบูบลงมาอย่างนั้นแหละ แล้วก็เกิด เป็นดวง ใสๆขึ้นมา คือหยุดแล้วจึงจะดับ ดับแล้วมันจะเกิด คือมันจะตกศูนย์ดับปุ๊บลงไป เหมือนเปลี่ยนมิติใหม่ แล้วก็จะ มีดวงธรรม ลอยมาเกิดขึ้นมา เป็นดวงใสๆ เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น เป็นหนทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ทางหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เรียกดวงธรรมนี้ว่า ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ในเส้นทาง สายกลางภายใน ซึ่งเป็นทางบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย ที่เรียกว่าวิสุทธิมรรค เป็นทางหลุดพ้นจากกิเลส ที่เรียกว่าวิมุตติมรรค เป็นทาง ไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ที่เรียกว่าอริยมรรค หนทางไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า และก็พระอริยเจ้า เมื่อเป็นแล้วท่านก็เดินเข้าไปสู่เส้นทางนี้ เดินด้วยใจ คือใจเนี่ยมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ภายนอก ร่างกายหยุดนิ่งสงบ ภายในก็เคลื่อน เดินทางเข้าไปสู่ภายใน ผ่านกลางดวงปฐมมรรคดังกล่าวนั่นแหละ แล้วท่านก็ ทำหน้าที่ เป็นผู้ดูที่ดี ดูอย่างเดียว ดูปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้น ที่เราคุ้นกับคำว่าตามเห็น ตามเห็นเข้าไปเรื่อยๆคือเห็นอะไรก็ติดตามเข้าไปเรื่อยๆถ้าแปลความหมายง่ายๆคือเป็นเพียงผู้ดู ผู้สังเกต ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นภายใน เท่านั้น ท่านดูไปเฉยๆดูสิ่งที่บังเกิดขึ้นณจุดที่ใจหยุดนิ่ง ซึ่งได้เห็นเป็นดวงใสๆแล้ว ท่านก็จะมองเข้าไปในกลางดวงนั้น ก็จะเห็นจุดสว่าง สว่างกว่ากลางดวงนั้น แล้วท่านก็ดูไปเรื่อยๆดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเพียงผู้ดูที่ดี ที่เฝ้าดูอย่างเดียวโดยปราศจากความคิด ไม่ต้องไตร่ตรอง ไม่มีการวิเคราะห์วิจัย วิจารณ์อะไรทั้งสิ้น เป็นใจที่ พ้นจากความนึกคิดแล้ว เพราะเห็นความคิดรูปมารวมเป็นจุดเดียวกันแล้ว ก็จะหยุดนิ่งเป็นเพียงผู้ดูที่ดี และก็ดื่มด่ำกับความสุข ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับ ใจที่หยุดนิ่งได้ ความสุขนั่นก็ออกมาจาก แหล่งกำเนิดแห่งความสุขณจุดที่ใจหยุดนิ่ง แล้วก็ดื่มด่ำความสุขเข้าไปเรื่อยๆเห็นไปตามลำดับ เห็นดวงธรรมในดวงธรรม แล้วก็เห็นกายภายใน กายในกาย กายภายในซ้อนอยู่ในกายภายนอก แล้วก็เห็นกายภายในที่ ซ้อนอยู่ในกลางกายภายใน เห็นไปตามลำดับ แล้วท่านก็ทำหน้าที่เป็นผู้ดูที่ดีอย่างเดิมอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ไม่วิเคราะห์ไม่วิจัยไม่วิจารณ์ ไม่มีความคิดไม่มีคำถาม ใดๆทั้งสิ้น ก็ตั้งได้เข้าถึงกายธรรม โคตภู โสดา สกิทาคา พระอนาคามี กระทั่ง บรรลุ กายธรรมพระอรหัตผล อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นไปตามลำดับ บังเกิดขึ้นเอง เพราะมีอยู่แล้วภายใน ไม่ได้มีใครมาทำให้มันมีอยู่ มีมาอยู่ดั้งเดิม แต่ว่าซ่อนกันอยู่ แล้วก็ถูกปกปิดด้วยอวิชชา คือความไม่รู้มาบดบังไว้ ทำให้ตัวเองไม่รู้ว่าแม้แต่ตัวเองก็ยังไม่รู้ตัวเอง ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไร เมื่อมาได้ยิน ผู้เป็นกัลยาณมิตรเป็นแสงสว่างให้ ก็รู้มาอีกระดับหนึ่ง ว่าตัวเราเองยังไม่รู้ ก็เกิดการแสวงหา ขวนขวาย ที่จะฝึกตนบนหิวบำเพ็ญตบะ ปลีกวิเวกฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน และก็เห็นไปตามลำดับ ในสิ่งที่มีอยู่แล้ว เป็นอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว ที่เรียกว่าตถตานะ ตถตาเป็นอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว โดยการเป็นผู้ดูที่ดี ดูอย่างเดียว และก็บรรลุไปตามลำดับ คือก็เห็นไปเรื่อยๆเห็นแจ้งไปก็รู้แจ้งไป คำว่ารู้แจ้งคือมันเป็นความรู้ที่แตกต่างจากความรู้ปกติ ที่เราเคยศึกษาเคยเล่าเรียนเคยอ่านเคยนึกเคยคิดเคยไตร่ตรอง เพราะนี่เป็นความรู้ที่ยิ่งไปกว่านี้ เนื่องจากมันพ้นวิสัย เลยความนึกคิดไตร่ตรอง หาเหตุหาผล แบบใช้ความคิด แบบตรรกะอะไรอย่างนั้น เป็นความรู้แจ้ง ที่แตกต่างจากเดิมเหล่านั้น ซึ่งเกิดจากความเห็นแจ้ง เห็นแจ่มแจ้งพร้อมกับความรู้แจ้ง ที่มาพร้อมกันไม่ก่อนไม่หลังกัน มาพร้อมๆกัน ความบริสุทธิ์ก็มาความสุขก็มา ความรู้แจ้ง ก็มาความเห็นแจ้งก็มา มาไปพร้อมๆกัน ความสว่าง ก็มาพร้อมหมด ที่ภาษาธรรมะก็เรียกว่าจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง มันจะมาพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ อัศจรรย์ เกินกว่าสิ่งที่มนุษย์จะเข้าใจได้ แล้วก็เข้าถึงกายธรรม ดังกล่าวไปตามลำดับ กายธรรม หรือธรรมกาย ก็คือกายตรัสรู้ ตรัสรู้ รู้แจ้งเห็นแจ้งแดงตลอด ในเรื่องราวไปตามความเป็นจริงของสรรพสัตว์ สรรพสิ่ง และก็ชีวิต ก็จะรู้เห็นไปตามความเป็นจริง แล้วว่ามีธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างจะ รวมประชุมอยู่ในธรรมกายนี่แหละ กายตรัสรู้ธรรมนี่แหละ ซึ่ง มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนในโลก แต่มนุษย์ ไม่รู้ว่ามีอยู่ เป็นกายที่เหมือนกัน เหมือนทั้งรูปร่างลักษณะ เหมือนในทุกๆสิ่ง จะต่างกันบ้าง คือความใสความสว่าง ไปตามกำลังแห่งบุญบารมี ที่สั่งสมมา กายจะประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการเลย งามไม่มีทิฏฐิ เกศจะเป็นดอกบัวตูม เหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก กำลังพอดีพอดี อยู่บนจอมกระหม่อมซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ ของมหาบุรุษ บนพระเศียร ที่ เรียงรายด้วยเส้นพระศกหรือเส้นผม ที่ขดเพียงเป็นทักษิณาวัตรหมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ บนพระวรกายที่งดงาม กายตั้งตรง อยู่ในอริยบทสมาธิ อย่างที่ได้แนะนำเบื้องต้นนั่นแหละ ใสเกินความใสใดๆ เกินความใส ของน้ำของกระจก ของเพชร ของรัตนชาติที่ใสๆในโลกนี้ ในเทวโลก ในพรหมโลก หรือว่าในอรูปภพ คือในภพทั้งสามนี้ รัตนะเหล่าใดที่ว่าใสแล้ว บริสุทธิ์แล้วเนี่ย มาเทียบกับท่านไม่ได้เลย ใสเกินความใส จนไม่อาจที่จะหาคำมา บอกกล่าวได้ว่ามีความใสอย่างไร แต่เป็นรัตนะที่ใสกว่ารัตนะโลกนี้โลกอื่น ในเทวโลกพรหมอรูปพรหมทั้งหลาย ท่านมีอีกชื่อหนึ่งว่าพุทธรัตนะ คือกายผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมดังกล่าว แต่ว่าใสเกินใส ใสกว่าความใสใดๆของรัตนะ ที่มนุษย์เคยเห็นที่เทวดาพรหมรูปพรหมเคยเห็น นี่แหละเรียกว่าพุทธรัตนะ ในกลางกายท่านก็จะมีธรรมรัตนะ ซึ่งเป็นคลังแห่งความรู้ทั้งหมด เป็นรัตนะเหมือนกัน ลักษณะกลมเหมือนดวงแก้ว แต่ว่ามีคุณสมบัติอีกอย่าง คือเป็นที่เก็บบรรจุ ความรู้ทั้งหลาย ในเรื่องสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งปวง เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต จะถูกเก็บไว้ตรงนี้ และก็รักษาโดยสังฆรัตนะ ซึ่งอยู่ตรงไส้กลางของ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะจะมีลักษณะเดียวกันกับพุทธรัตนะ ต่างความบริสุทธิ์ ใสสว่างเพิ่มขึ้น สามอย่างนี้จะ อยู่ในที่เดียวกัน แต่คุณสมบัติต่างกัน นี่แหละคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ของเรา คำว่าเราในที่นี้หมายเอาสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย ถ้าจำง่ายๆก็คือตัวของเราเองและมวลมนุษยชาติ ของเทวดาพรหมรูปพรหม สิ่งอื่นไม่ใช่ ที่พึ่งนี้ระลึก เพราะว่ายังเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไป แต่นี่เป็นอมตะ คงที่ เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความสุข เป็นตัวของตัวเองเนี่ยเป็นอยู่ในด้วยตัวของตัวเอง มีอานุภาพที่ไม่มีประมาณด้วยตัวของตัวเอง มีเครื่องมือมีอุปกรณ์ในการที่จะ ศึกษาเรียนรู้วิชา เช่น วิชาในการที่ จะระลึกชาติหนหลังได้ ซึ่งทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง Law of Karma กฎแห่งการกระทำได้ ดีขึ้น เราเข้าใจว่ากฎนี้เป็นกฎที่สำคัญยิ่ง ที่บังคับมนุษย์อยู่ ใครไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ เป็นกฎที่บังคับการกระทำของความคิดคำพูด และก็ ทางกาย สิ่งใดก็จะถูกเซตเป็นโปรแกรมไว้ตรงนี้ และก็มีวิบากเป็นผล วิบากดีมั่ง ร้ายมั่ง ก็จะเห็นเรื่องราวการเวียนว่ายตายเกิด ของตัวเราเอง ว่าเราไม่ได้มีเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียว แต่ว่าเราผ่านการเวียนว่ายตายเกิดมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ไม่มีอะไรใหม่ในสังสารวัฏ จะใหม่เพียงรูปร่าง ความเป็นอยู่อะไรต่างๆเหล่านั้น เมื่อเรามาเกิดใหม่ เราก็ลืมไป ลืมของเก่าไป เราจึงเข้าใจว่าเกิดใหม่ เราจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อเป็นประสบการณ์ใหม่ของชีวิต แต่ความจริงก็เป็นสิ่งเก่าๆนั่นแหละ ที่ไม่มีอะไรใหม่ ในวัฏฏะ ในการเวียนว่ายตายเกิด แต่ความเข้าใจของเราผิดนี้เนี่ยเพราะมีอวิชชานะ เขาร้อยอยู่ในไส้กลาง บดบังเรา ให้เราคิดอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ เข้าใจผิด หลงทางอย่างนี้ ซึ่ง เราจะเข้าใจได้ถูกต้องต่อเมื่อเราเข้าถึงธรรมกาย เมื่อใจหยุดนิ่งแล้ว ความสว่างเกิดขึ้น เพราะธรรมกายเป็นที่รวมของจักขุ ญาณปัญญาวิชาแสงสว่างดังกล่าวนั่นแหละ ก็ จะเปิดเผยสิ่งที่เป็นความลับ ของชีวิต ให้เราเข้าใจด้วยตัวของเราเอง และเราก็สามารถเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายได้ด้วย เพราะนั้น ใจหยุดนิ่งนี่แหละจึงจะเป็นตัวสำเร็จ ที่เราจะทำให้เราสมหวังในชีวิตคือเข้าถึง พระธรรมกายในตัวถึงพระรัตนตรัยในตัว แล้วก็เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต กระทั่งทำให้เราดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์ ดับทุกข์ได้ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปสู่อายตนะนิพพาน เพราะฉะนั้นหยุดนี้จึงเป็นเบื้องต้น ที่เราจะต้องฝึกฝนให้ใจหยุดนิ่งให้ได้ แล้วก็ ประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อย่างสบายๆ ในการตรึกนึกถึงดวงบุญใสๆ หยุดอยู่ในกลางดวงใส แล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้ดังออกไปจากในกลางท้องเรื่อยไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเลยจ้ะ